ข้างล่างอะมันเย็นเด้
เพราะว่าเฮาไปเฮาสิไปคุกกับนั่นเด้กับน้ำ
ฝั่งตาแดงฝั่งตาดาว
เอาป่าบ่ลง
มันหนาวแล้วข้างล่างอะมันเย็นเด้
เพราะว่าเฮาไปเฮาสิไปคุกกับนั่นเด้กับน้ำ
หมาตัวใหญ่ สวยงามอลังการมากค่ะ หมาตัวใหญ่ สวยงามอลังการมากค่ะ
เอาป่าบ่ลง
มันหนาวแล้วข้างล่างอะมันเย็นเด้
เพราะว่าเฮาไปเฮาสิไปคุกกับนั่นเด้กับน้ำ
ฝั่งตาแดงฝั่งตาดาว
สวยงามอลังการมากค่ะ
กับโคนกับนั่น
นี่คือผาตากเสื้อ สวยงามมากค่ะ หมาตัวใหญ่ สวยงามอลังการมากค่ะ มากค่ะ อย่ามาใกล้นะคะ อย่ามาใกล้ค่ะ กลัวมากเลย สวยงามอลังการมากค่ะ วันนี้มาเยี่ยมชม ผาตากเสื้อ สวยงาม
เอาป่าบ่ลง
มันหนาวแล้วข้างล่างอะมันเย็นดิ
เพราะว่าเฮาไปเฮาสิไปคุกกับนั่นเด้กับน้ำ
หมาตัวใหญ่ สวยงามอลังการมากค่ะ สวยงามอลังการมากค่ะ นี่คือผาตากเสื้อ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ หมาตัวใหญ่ สวยงามอลังการมากค่ะ หมาตัวใหญ่ สวยงามอลังการมากค่ะ สวยงามอลังการมากค่ะ หมาตัวใหญ่ สวยงามอลังการมากค่ะ นี่คือผาตากเสื้อ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ วันนี้มาเยี่ยมชม ผาตากเสื้อ สวยงาม นี่คือผาตากเสื้อ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ
หนาวแล้วข้างล่างอะมันเย็นดิ
เพราะว่าเฮาไปเฮาสิไปคุกกับนั่นเด้กับน้ำ
หนาวแล้วข้างล่างอะมันเย็นดิ
เพราะว่าเฮาไปเฮาสิไปคุกกับนั่นเด้กับน้ำ
วันนี้มาเยี่ยมชม ผาตากเสื้อ สวยงาม วันนี้มาเยี่ยมชม ผาตากเสื้อ สวยงาม
หนาวแล้วข้างล่างอะมันเย็นดิ
เพราะว่าเฮาไปเฮาสิไปคุกกับนั่นเด้กับน้ำ
วิวทิวทัศน์สวยมากค่ะ หมาตัวใหญ่ สวยงามอลังการมากค่ะ นี่คือผาตากเสื้อ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ มากค่ะ อย่ามาใกล้นะคะ อย่ามาใกล้ค่ะ กลัวมากเลย หมาตัวใหญ่ สวยงามอลังการมากค่ะ วันนี้มาเยี่ยมชม ผาตากเสื้อ สวยงาม วันนี้มาเยี่ยมชม ผาตากเสื้อ สวยงาม
มันหนาวแล้วข้างล่างอะมันเย็นเด้
เพราะว่าเฮาไปเฮาสิไปคุกกับนั่นเด้กับน้ำ
มากค่ะ อย่ามาใกล้นะคะ อย่ามาใกล้ค่ะ กลัวมากเลย